สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปสายการเล่นของอาชีพพาลาดินนะครับ ทุกสายเลย ว่ามีสายอะไรบ้าง แล้วก็สายไหนน่าเล่นหรือว่าไม่น่าเล่นในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยก็จะแบ่งพาลาดินเป็น สาม ประเภทหลักๆนะครับ ตามการทำของ หนึ่ง สาย Reduct ครับ สอง สาย Max เอช พี สาม สาย damage ครับ ซึ่งในแต่ละสายก็จะมีสายที่แยกย่อยไปอีกนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่สาย Reduct นะครับ สาย Reduct คืออะไร สาย Reduct ก็คือสายถึกนั่นแหละครับ สายที่เน้นทำของมาแบบว่าเน้นถึกอย่างเดียวเลย เน้น Physical Damage Reduct เน้น Magic Damage Reduct กันธาตุกันคนกันขนาด blah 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 อะไรนะครับ คือทำทุกอย่างให้ตัวเราถึกที่สุด ส่วนใหญ่คนที่เขาเล่นสาย Reduct กันนะครับ เขาก็จะทำของประมาณนี้ เป็นพวกโล่ฮูกแล้วก็ใส่พวกของ กันเนี่ย ของถึกอะไรอย่างเงี้ยทั้งตัวเลยนะครับ แหวนก็แหวนกันคน แบบเนี้ย สายนี้นะครับดียังไงก็คือสายเนี้ยถึกแทบจะเรียกได้ว่าถึกที่สุดในเกมแล้วก็ได้ครับ แล้วเวลาเราไปแทงบอสหรือว่าแทงมอนเนี่ยสบายหายห่วงแน่นอนไม่ตายแน่นอน แล้วก็ในส่วนของ พี วี พี ทุกๆกิลเนี่ยเขาก็จะอยากได้ตัวสายเนี่ยบุกเข้าไปกลางดงศัตรูเพื่อ tank damage แล้วก็เคลียร์ land นะครับ ให้แก่เพื่อนๆในกิลจะได้ skill กันได้ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างของสายนี้นะก็คือมันย้ายสายได้ง่ายค่อนข้างง่าย เนี่ยเราเปลี่ยนแค่ตัวอาวุธแล้วก็ชุดเกราะเนี่ยสามารถย้ายไปเล่นสายอ่า support อาชีพอื่นๆได้ อย่างเช่นพวกเอ่อ Shadow Chaser สายปลด หรือไม่ก็เป็น Genetic สาย sup เสก sup อะไรอย่างเงี้ยผมว่าไปได้หลายอาชีพ หรือว่าจะเป็นพระก็ได้นะครับ เปลี่ยนรู้สึกพระจะเปลี่ยนเป็นผ้าคลุม แล้วก็ชุดแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นคาถาประมาณนี้ แต่ว่าข้อเสียของสายเนี่ยก็มีก็คือคุณจะ ไม่มี damage เลย คุณจะทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากถึกอย่างเดียว เวลาคุณไปลงดันคนเดียวหรือว่าจะไปฟาร์มหรือว่าทำทุกอย่างอะครับ ล่าบอสเอยอะไรเอยเนี่ย ลำบากมากๆนะครับ ต้องมีปาร์ตี้ต้องมีเพื่อนๆคอยช่วยเหลือ โอเค เรามาต่อกันที่สายที่สองนะครับ ก็คือสาย Max เอช พี ซึ่งสาย Max เอช พี เนี่ยก็สามารถแบ่งแยกย่อยออกมาได้อีกเป็น สาม สาย ก็คือสาย Devotion สายสะท้อน แล้วก็สายแลกเลือด ถูกไหมครับ โดยส่วนตัวแล้วผมก็จะเล่นเป็นสาย Max เอช พี อยู่นะครับ ของมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ อะไรที่มันได้ Max เอช พี เราก็ใส่หมดเลย การ์ดที่มันได้ Max เอช พี นะครับ เนี่ยเราใส่หมดเลย เน้นไปที่ Max เอช พี อย่างเดียว โดยเราจะไม่ค่อยสนค่าพลังป้องกันนะครับ พลังป้องกันเนี่ยมีก็ดีไม่มีก็ได้ ถ้ามีของสองอย่างให้เลือกก็คือของที่ เพิ่มเป็น Max เอช พี กับเพิ่มความถึกของเรา เราก็จะเลือกไปที่ Max เอช พี นะครับ ข้อเสียของสายนี้นะครับ ก็คือจะตัวบางกว่าสาย Reduct ถ้าเทียบกันนะครับ คือมันจะถึกด้วยความที่ตัวมันอะ Max เอช พี ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าจะเทียบแบบความถึกจริงๆเลย เวลาศัตรูตีเราเข้ามาใครตายก่อน สายนี้ตายก่อนนะครับ ส่วนข้อดีของสายนี้ก็คือเราจะซับเพื่อนได้ดีกว่าสายที่แล้ว สาย Reduct ที่แบบว่าเรายืนชนให้เพื่อนเฉยๆ เพราะว่าด้วยความที่สายเนี่ยเลือดเยอะทำให้เราอ่าเดเวลาเรา Devotion ให้เพื่อนเนี่ยสำหรับคนไม่รู้นะครับ ก็คือเจ้าตัว skill Devotion เนี่ยที่รับ damage ให้เพื่อนเนี่ย มันจะคิดพลังป้องกันจากฝั่งของเพื่อนนะครับ ว่าเพื่อน damage เข้าเท่าไหร่ปุ๊บ แล้วเหมือนเราโดน damage แทน เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราทำตัวถึกไปขนาดไหนเนี่ย มันก็จะไม่มีผลต่อ skill นี้นะครับ เราก็เลยจะเน้นไปที่ Max เอช พี ล้วนๆเลย ให้เราสามารถรับ damage ได้เยอะขึ้น แล้วก็สายนี้เนี่ยเราสามารถทำเจ้าตัวโล่ตัวนี้เพื่อที่จะได้ heal เพื่อนได้แรงขึ้น เนี่ย โดยส่วนตัวผมก็จะ heal ประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณ ห้าหมื่น นะครับ แล้วก็ heal ปกติอีกทีละหมื่น ทีละหมื่น ประมาณนี้ โอเค ทีนี้ผมก็จะมาพูดถึงเจ้าตัวสาย Devotion หรือว่า skill Devotion เนี่ย ว่ามันเป็นยังไง มันดีไหม เพื่อนๆบางคนก็อาจจะคิดว่าสายนี้มันไม่ค่อยน่าเล่นนะครับ เพราะว่ามันไม่ถึก แต่ว่าผมก็จะบอกว่าสายเนี่ยมันก็จะดีต่อเมื่อเรามีทีมนะครับ เรารู้ว่าเราจำเป็นจะต้อง Devo ใคร รับ damage ให้ใคร ถ้าสมมุติเรามีเพื่อนที่ damage แบบเขาทำ damage มาจัดๆเลย เป็นสาย ดี พี เอส แท้ๆเลย แต่ว่าเขาบ่นว่าเขาแบบเล่นลำบาก เขาตัวเขาโดนล้วง ตัวเขาเล่นยาก โดนโฟกัสเยอะ ตายง่ายอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า damage เขาจัดจริงๆ สาย Devo เนี่ยก็จะมีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ ทำให้เพื่อนคนนั้นอะแทบจะว่าตายยากมากๆเลย อย่างตี้ผมนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมเล่นกับอ่าพี่กันซีลอต ซึ่งพี่กันซีลอตเขาอ่าถ้าล่าสุดนะผมไปถามเขามา เขาจะ Max เอช พี อยู่ที่ประมาณแสนต้นๆ ส่วนตัวผม Max เอช พี อยู่ที่อ่าเนี่ยห้าแสนเกือบห้าแสนห้า เพราะฉะนั้นอะเวลาเราเดโวให้เขาก็เหมือนเขาอะตายยากขึ้นห้าเท่า แล้วก็ยังไม่นับตัว skill auto guard อีกสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้นะว่าเราลิงก์เราลิงก์ไปให้เพื่อนใช่ไหมครับ ลิงก์ตัว Devotion ไปให้เพื่อนเนี่ย มันสามารถติด auto guard ได้ด้วย สมมุติเพื่อนโดนต่อยหรือว่าเพื่อนโดน damage มาเนี่ย มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะบล็อก damage นั้นๆไปเลย หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าสมมุติผม ลิงก์ ลิงก์ Devotion เนี่ยไปให้กับพี่กันซีลอตเนี่ย พี่กันเขาก็จะ ตายยากขึ้น ตะกี้มีเลือดเพิ่มขึ้นมา ห้า เท่าใช่ไหมครับ แล้วก็กัน damage ไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกับตายยากขึ้น สิบ เท่า ยังไม่พอนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวสาย Devotion เนี่ยมี Master Skill ต่อไปอีก เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Master Skill ของ Skill Devotion เนี่ย มันจะกดปุ๊บเนี่ย มันจะเปิดเป็นเหมือนวงวง ทำให้เพื่อนๆที่อยู่ในวงเราเนี่ยทั้งหมด เหมือนเปรียบเสมือน link Devotion ให้ตลอดเวลา ก็คือรับ damage ให้ทั้งหมดนั่นแหละ แล้วก็เมื่ออยู่ใน ระยะเวลา skill นะครับ เพื่อนๆที่โดนลิงก์จาก skill ตัวตัวเนี้ย จะ ได้รับ Final Damage Reduction ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าโดน damage น้อยลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตะกี้ถึกขึ้น สิบ เท่าใช่ไหมครับ อันนี้โดน damage ลดลงอีกครึ่งหนึ่ง ก็เหมือนเปรียบเสมือนว่าถึกขึ้นอีก ยี่สิบ เท่า ตายยากขึ้นอีก ยี่สิบ เท่าอะ และยังไม่พอ ถ้าสมมุติอยู่ในระยะเวลา skill อ่า Ultimate Sacrifice เนี่ย ก็คือ Master Skill ตัวเนี้ย ถ้าสมมุติเราใกล้ตายปุ๊บ เด้งเลือดมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือเด้งเลือดเต็มเลย พอเรามีเลือดมากขึ้นอีกหลอดหนึ่งเนี่ย ก็เปรียบเสมือนว่าเพื่อนเราเนี่ยตายยากขึ้น ตะกี้ ยี่สิบ อันนี้ก็เป็น สี่สิบ อ่ะ แถมยัง heal ตัวเองทุกวินาที ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เนี่ย heal ทุกวินาที แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย พอเราเอาไปเล่นจริงมันก็ไม่ได้เป็นตามที่เราพูดทั้งหมดหรอกครับ เพราะว่า skill เนี้ย cooldown มันก็ค่อนข้างนาน สามสิบ วิ แต่ว่าระยะเวลาในการ คงอยู่ของ skill เนี่ยแค่ แปด วินาทีเอง พอไปเล่นจริงมันก็คงไม่ถึงกับว่าเออ พี่การถึกขึ้น สี่สิบ เท่า มันก็คงไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่ามันก็อาจจะตายยากขึ้นมากๆแหละครับ คือตายยากขึ้นแน่นอน คือฆ่ายากมากๆประมาณนี้ ยิ่งถ้าเรามีเพื่อนที่ damage เขาเนี่ยแรงมากๆ แล้วถ้าเรารับ damage ให้แก่เพื่อนคนนั้นเนี่ย ฝั่งศัตรูก็จะแบบ ปั่นป่วนมากๆเลย เพราะว่า เพื่อนคนนั้นเนี่ยทั้ง damage แรงแล้วก็ทั้งตายยากมากๆนั่นเอง ต่อมานะครับ สายสะท้อนนะครับ ซึ่งสายสะท้อนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเล่นควบกับสาย Devotion ได้ ก็คือเล่นทั้งสองสายในตัวเดียวกันได้เลย เปลี่ยนแค่เจ้าตัวการ์ดนะครับ ก็คือมีพวกการ์ดมายา พวกการ์ดสะท้อนต่างๆนะครับ ก็แค่ย้ายมาใส่ได้ระหว่างเล่น ส่วนตัวผมก็เล่นอยู่นะครับ ก็คือของเหมือนเดิมเลยเน้น Max เอช พี ทั้งหมด ใส่เป็นโล่สะท้อน ไอตัวนี้ก็สะท้อนนะครับ สะท้อนกาย โล่สะท้อนเวท แล้วก็มี skill สะท้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นสะท้อนระยะใกล้ประมาณนี้นะครับ ส่วนเจ้าตัวการ์ดเนี่ยก็จะใส่เป็นการ์ดมายานะครับ บวกสะท้อน ผมก็จะใส่สลับสลับกันกับเจ้าตัวการ์ดนี้ ว่าฝั่งนู้นน่ะมีเวทไหม ถ้าฝั่งนู้นเวทเขาหนัก ผมก็จะเปลี่ยนมาใส่เป็นการ์ดมายา หรือว่าฝั่งนู้น เวทไม่หนักแต่ว่าเป็นกายภาพหนักก็ใส่เป็นตัวไฮออกก็ได้นะครับ เป็นสะท้อนกายภาพอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค สายสะท้อนนะครับ ดียังไง สายสะท้อนดีตรงที่ถ้าสมมุติเราตัวตัวกับ อ่า ดี พี เอส ก็คือตัวตัว damage ฝั่งตรงข้ามเนี่ย อ่า เขาจะฆ่าเรายากมากๆ เพราะว่าเขาจะตายก่อนเอง อย่างผมยกตัวอย่างนะครับ เนี่ย สมมุติผมใส่การ์ดมายาเข้าไปที่โล่ อ่ะ เจ้าตัวโล่เนี่ยมันสะท้อนเวทอยู่แล้ว ทุกการตีบวกเนี่ย บวกละเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ของผมบวกสิบ ก็สะท้อนเวท สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับการ์ดมายาอีกสะท้อนเวท ยี่สิบ หมายความว่าถ้าสมมุติเขา damage มาใส่ผมล้านหนึ่งเนี่ย ผมสะท้อนกลับไป สามแสน ถ้าสมมุติว่าผมมีเลือดหนึ่งล้าน เขาจำเป็นที่จะต้องมีเลือดมากกว่า สามแสน ขึ้นไปถึงจะฆ่าผมได้ ถูกไหมครับ ซึ่งณปัจจุบันนะครับ ในโหมดคอนเทนต์ อ่า หกหก เนี่ย ใน พี วี พี เนี่ย ผมจะมีเลือดอยู่ที่ประมาณ สองล้านสี่ สองล้านห้า เนี่ย ผมจำไม่ได้ละ ซึ่งฝั่งที่ตีมาเขาจำเป็นที่จะต้องมีเลือดประมาณ เจ็ดแสน ขึ้นไป ซึ่งมันค่อนข้างยากมากๆสำหรับตัวสาย damage ที่จะทำเลือดขนาดนั้น แถมยังไม่นับกับที่ผมมาฮิวตัวเองเรื่อยๆอีก เนี่ยครับ เดี๋ยวผมฮิวตัวเองให้ดู อ่ะเนี่ย เนี่ย ห้า ห้าหมื่น เนี่ย ฮิวตัวเองอย่างเงี้ย ซึ่งมัน ซึ่งผมจะตายยากมาก อ่ะ เขาจะตายก่อนเป็นส่วนใหญ่เกือบทุกคนเลย ถ้าถามผมเนี่ยว่าสายเนี้ยน่าเล่นไหม มันแล้วแต่ว่าจะเอาไปทำอะไร ถ้าสมมุติคุณจะเอาไปเล่น หกหก เนี่ย แล้วมีจังหวะที่ เอออยู่คนเดียวบ่อย แยกเอาไปส่งบอลแล้วกลัวโดน อ่า ศัตรูเนี่ยตัดบอล ก็เล่นได้ครับ เพราะว่าศัตรูเขาจะมาตัดบอลเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะมาประมาณคนสองคน มันก็จะมีประโยชน์มาก เพราะว่าตัว damage เขาก็จะตายก่อนใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาไป พี วี อี ลงดันตีบอสเนี่ย ไม่ได้เลยครับ มันสะท้อนเบามาก สะท้อนใส่ monster เนี่ย อย่าไปคาดหวังอะไรกับมันเลย ส่วนถ้าจะเอาไป Guild War เนี่ย work ไหม ส่วนตัวว่ายังไม่ค่อย work เท่ากับสาย Reduct เพราะว่าสายเนี่ยอย่าลืมนะครับ Guild War เนี่ยคนมันเยอะมาก แล้วเวลาเขาตีเราเนี่ย เราสะท้อนไปเนี่ยมันสะท้อนแบบแชร์ๆกันนะครับ เขาไม่ค่อยตายกันหรอกครับ ผมก็เลยมองว่ามันยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ ถ้าเราจะเอาวิ่งหน้าเอาไปไถใน Guild War แล้วจะหวังว่าจะให้เขาตายเนี่ย มันยาก โอเค มาต่อกันที่สายแลกเลือด โดยสายแลกเลือดเนี่ย อ่า ของเนี่ยทำแบบนี้เลยแบบเดียวกับสาย Max เอช พี ทั่วไปเลย ก็คือยิ่งเราเลือดเยอะเราก็จะยิ่งตีแรง แต่ว่าผมจะขอ อ่า ย้ายสายแลกเลือดเนี่ยไปเป็นโซนของสายทันทำ damage ผมจะพูดที่หลังเลย แต่เดี๋ยวผมจะพูดเกี่ยวกับสาย damage ก่อน โอเค มากันที่สาย damage มีอะไรบ้าง ก็คือเท่าที่เห็นเนี่ยก็จะมีสาย Overband สาย Earth Drive แล้วก็สายแลกเลือด ไอสายแลกเลือดเนี่ยทำของเหมือน Max เอช พี เลย แต่ว่าผมจัดมาไว้ที่หมวดทำ damage แล้วกัน โอเค ผมจะพูดถึงสาย Overband นะครับ สาย Overband เนี่ย ถ้าจะให้เทียบกันระหว่างสายทำ damage เนี่ยสามสายหรือทุกสายเลยของพาลาดินเนี่ย สาย Overband เนี่ยเป็น damage ที่เก่งที่สุดแล้ว ผมจะพูดอย่างนี้เลยนะ แต่ว่าความเรื่องความถึกเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ถึกเท่ากับสาย Max เอช พี หรือว่าสาย Reduct ก็คือมันเป็นตัวทำ damage อะเป็นตำแหน่ง ดี พี เอส เลย เป็นตำแหน่ง damage จะให้เราไปคาดหวังความถึกกับคนที่ทำ ของ damage มาทั้งตัวเนี่ย มันก็คงไม่ได้ เพื่อนๆที่เห็นพาลาดินเนี่ย บางคนเนี่ยคาดหวังว่าพาลาดินจะต้องถึกจะต้องถึกอย่างเดียว แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ ต้องถามเขาก่อนว่าเขาอะเล่นสายอะไร สาย Reduct สาย Max เอช พี หรือว่าสาย damage ถ้าเขาเล่นสาย Overband อย่างเงี้ย จะให้เขาแบบว่า เออไปถึกเหมือนกับสาย เออ สาย Reduct อย่างเงี้ย มัน มัน มันก็ไม่ ไม่ใช่อะมันก็ไม่ได้ แต่ถามว่าสาย Overband เนี่ย เก่งไหม damage เยอะไหม เก่ง ผมพูดเลยนะว่าเก่งมาก แต่ว่านะตอนเนี้ยผมยังไม่ค่อยเห็นใครทำไปถึงเท่าไหร่ เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะถามว่าเอ้ย มันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ ที่ผมเล่นเนี่ย ผมลองดูแล้วผมมันเบาเท่ามดเลยเบา ผมไปเล่น Earth Drive ยังแรงกว่าอีก ยังตี เอ่อ กดแลกเลือดเนี่ยตีแรงกว่าอีก จริงๆแล้วอ่ะ มันแรงครับ มันเก่ง แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลา ของเนี่ยจะต้องเยอะนิดนึง อ่ะเนี่ยผมเปิดของให้ดู ของมันก็จะใส่เป็นประมาณนี้เลยนะครับ มันไม่ใช่ว่าใช้ของนิดนึงอ่ะ ใช้ของมากเลยล่ะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ย หอกกับโล่เนี่ย ยิ่งบวกเนี่ย มันก็ยิ่งตีแรงแล้ว อันเนี้ยหนึ่ง สองก็คือ เราต้องทำเจาะเกาะ ใช่ไหมล่ะครับ เจาะเกาะเนี่ย ปกติมันต้องทำหนึ่งร้อยขึ้นไปอยู่แล้ว ซึ่งพวกอาอาชีพที่เขาใช้เจาะเกาะกันเนี่ย ตัวโล่เขาเนี่ยจะใส่เป็นโล่เจาะเกาะ แต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องใส่เป็นเจ้าตัวโล่นากาทำให้เราอะทำเจาะเกาะยากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำไง เราก็จะต้องทำเป็น อ่า เราจะต้องทำเจาะเกาะจากออฟแมวอย่างเดียว เจ้าตัวหอกเนี่ย ก็ต้อง off แมวให้มันออกแถวสี่เป็นเจาะเกาะสิบห้าหรือไม่ก็ยี่สิบใช่ไหมตัวชุดเกาะเนี่ยก็ต้อง off ให้มันเป็นแถวสี่ ให้เป็นเจาะเกาะอีก อ่ะยังไม่นับแฟร์หมวกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง off ให้มันเป็น เจาะเกาะผมจำไม่ได้แล้วว่าเจาะเกาะมันจะอยู่ส่วนไหน ถ้าจำไม่ผิดก็หลังกับหน้ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่าประมาณนั้น ซึ่งมันจะไปแพงตรงค่า off แมวด้วยค่าตีบวกด้วยแถมยังเนี่ย rune boots กับโอลีนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งของพวกเนี้ยมันค่อนข้างราคาสูงแล้วเราจำเป็นที่จะต้องตีให้บวกให้ได้เยอะๆทุกชิ้นเลยแต่นี้ผมไม่ชัวร์นะครับว่าโอลีนเนี่ยมันแรงสุดหรือเปล่าอันนี้เพื่อนๆต้องลองไปดูกันเอาเองนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมไม่ได้เล่นสายนี้ บางคนผมเห็นใส่เป็นดูลาฮานเป็น อาเบลอะครับที่มันเพิ่มตีระยะใกล้เนี่ยผมไม่รู้ว่าอะไรแรงกว่ากันอันนี้เพื่อนๆเพื่อนๆต้องลองไปดูกันเองแต่ว่าเป็นจะเป็นประมาณนี้เนี่ยแหละครับ โอเคสำหรับสายเนี้ยเก่งยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูก็คืออย่างแรกนะครับเจ้าตัว skill Overband นะ มันจะคิดจากทั้ง เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค อันเนี้ยอย่างแรก อย่างที่สองก็คือเดี๋ยวผมจะพามาดู Master Skill ก่อน อ่ะ นี่นะครับ Master Skill มันจะ เราจะได้ skill ใหม่ขึ้นมาเป็น Instant Slash เป็นเหมือนขั้นต่อของ skill Overband นั่นแหละ Damage เนี่ยมันจะคิดจาก skill Overband หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ skill เจ้าตัว skill Overband อ่ะ ทีนี้เนี่ย ตัว skill เนี่ยมันจะออกเป็น skill หมู่ แล้วก็ถ้าสมมุติ ยิ่งโดนศัตรูเยอะเนี่ย damage มันจะยิ่งแรง คิดสภาพนะครับเวลาเราไป guild war เนี่ยปกติเวลาเรา war เนี่ย มันจะเป็นกระจุกกระจุกกันใช่ไหมครับเป็นทั้งกิลเนี่ยเวลาโถมเข้าหรืออะไรเนี่ย มันจะ จำนวนคนมันจะเยอะมากเลยในกองกองหนึ่ง เนี่ยเราเราใช้ skill เนี่ยไปเนี่ย มันโดนไปเนี่ยมันจะแรงแบบ damage เนี่ยมันจะคูณสมมุติโดนสิบตัวเนี่ย damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็มาที่ skill นี้นะครับมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ auto guard ของเรา สิบเปอร์เซ็นต์ จากปกติเราบล็อก damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นบล็อก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือโอกาสครึ่งหนึ่งอะครับที่จะสวนกลับใส่คนที่โจมตีเรามาเนี่ยด้วย skill ใหม่ของเราก็คือ Instant Slash อ่ามากสุดหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวินาทีนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ skill เนี่ยเราใช้รัวได้มากขึ้น แล้วก็สิ่งที่ทำให้มันเก่งเลยนะครับมันอยู่ที่อันนี้ครับอันสุดท้ายเนี่ย มันทำให้ skill ใหม่ของเราเนี่ยเอ้ยมันทำให้เอ่อการโจมตี auto attack อ่ะก็คือการโจมตีปกติของเราอ่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสกิลใหม่ของเราไปเลย แต่ว่าการโจมตีปกติของเราอ่ะมันก็จะเหมือนแบบ fix นะครับ ว่าแบบตีออกไปทุกหนึ่งวิทุกหนึ่งวิ แล้วก็ทุกๆห้าคีทุกๆอะไรเนี่ย ทุกๆสิบ attack speed อะไรเนี่ยครับ มันจะเพิ่ม damage ของเจ้าตัวสกิล instant slash ด้วย แค่เจ้าตัว attack speed เนี่ยครับ ผมว่ามันก็น่าจะเพิ่มประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ damage แล้วครับ ยังไม่นับพวกพวกคีพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถามว่าเอาเจ้าตัวสกิลเนี่ยเปลี่ยนจาก Auto Attack เนี่ยมาเป็นสกิลเนี่ยมันดียังไง เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับ การที่มันเปลี่ยนการโจมตีปกติของเราให้กลายเป็นสกิล Instant Slash เนี่ยมันโหดมาก เพราะว่ามันจะทำให้สกิล Instant Slash ของเราอะนับเป็นทั้งการโจมตีปกติ แล้วก็การใช้สกิล หมายความว่าอะไรที่มันเขียนว่า Auto Attack Damage เนี่ยเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย มันก็จะส่งผลต่อสกิล Instant Slash ด้วย get ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกการ์ดเนี่ย อย่างโอบารอนดาว การโจมตีปกติมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะไล่เล็กเนี่ยใส่ศัตรูทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage เพิ่มขึ้น สอง เท่าเนี่ย มันก็จะส่งผลต่อสกิล Instant Slash ด้วย เหมือนเราโจมตีปกติไปออกเป็น Instant Slash เนี่ย ก็จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ครั้งต่อไปเนี่ยศัตรูจะโดนไอ Instant Slash ของเราเนี่ยสองเท่า โหดไหมล่ะครับ ผมว่าโหดนะ รวมถึงการ์ด Goblin Leader ดาว ตีไปดูดเลือดหมู่เนี่ย ผมว่าค่อนข้างว้าวเลย รวมถึงการออฟแมวด้วยนะครับ ส่วนที่อย่างเช่นส่วนปากนะครับ มันจะบวก Auto Attack บวก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มากสุด สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย อย่างเงี้ยครับ มันก็จะบวกพลังโจมตีของสกิล Instant Slash ด้วยจากการโจมตีปกติของเรา เนี่ยมันจะมีเหมือนส่วนปากกับส่วนหัวส่วนหมวกมั้งครับ เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ยครับ เนี่ยสองชิ้นก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับ มันก็หมายความว่าเจ้าตัวสกิล Instant Slash เนี่ย มันมีตัวคูณหลายค่ามากๆเลยที่ส่งผลต่อ damage ของสกิล สามารถดันได้หลายค่ามากๆเลย ดันเป็นตัวสกิล damage ก็ได้ Auto Attack Damage ก็ได้ ดันจากค่า เอ ที เค ก็ได้ เอ็ม เอ ที เค ก็ได้ ค่า Int ค่า เอ ที อาร์ มีผลหมดครับ ยังไม่รวมค่าคิ ค่า Attack Speed ค่าคี Damage อีก ก็คือแทบจะทุกค่าเลย มีผลแก่ตัวสกิล Instant Slash หมด นี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมเจ้าตัวสกิลเนี่ยหรือว่าสายเนี่ยถึงโหดมากๆ แต่ว่าก็ใช้งบเยอะมากๆเช่นกัน โอเคครับ แล้วก็เหลืออีก สอง สายนะครับ ก็คือสาย Earth Drive กับสายแลกเลือด ผมจะพูดถึงสาย Earth Drive ก่อนนะครับ สาย Earth Drive เนี่ยมันก็จะเป็นอ่าประมาณนี้ ก็คือเป็นชิลบูมแมลง แล้วก็สลับกับ Earth Drive อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ ตัว skill Earth Dive เนี่ย จะคิด damage จากค่า VIT แล้วก็ DEF ของเรา สายนี้นะครับในระยะยาวเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่ เพราะว่าสายเนี่ยหนึ่งเลยก็คือไม่มี Master Skill มารองรับด้วย แต่ว่าแต่ว่าอันนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่า Master Skill แถวที่สามเนี่ยมันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหน หรือว่าอาจจะออกมาเป็นสายแลกเลือด หรือว่าเป็นสาย Earth Dive ถ้าสมมติมันออกเป็นสาย Earth Dive เนี่ยคนที่เล่นสาย Earth Dive อยู่แล้วก็เตรียมตัวเฮได้เลยครับ เพราะว่ามันจะเก่งแน่นอน แต่ณตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้ผมก็เลยยังไม่แนะนำให้เล่นนะครับสายนี้ สอง เลยก็คือถ้าเราเทียบ damage กันเนี่ยกับสาย Overband กับสายเนี่ยนะครับ สาย Overband นะตอน late game damage มันจะแรงกว่าสายนี้ค่อนข้างเยอะเลยเยอะมากๆเลยดีกว่า สายเนี่ยจะค่อนข้างเบาเลย จริงอยู่ที่ว่าสายเนี่ยณตอนต้นเกมตอนแรกๆเนี่ย damage มันค่อนข้างโอเค แต่ว่าเนื่องด้วยความที่มันไม่มีอ่า master skill มา support แล้วก็ดัน damage ค่อนข้างยากอะครับ มันก็เลยทำให้ผมคิดว่าถ้าอยากจะเล่นสายเนี้ยไปเล่นสายที่แล้วดีกว่า หรือว่าเอ่อสวิตช์ไปเป็นอาชีพอื่นดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่อยากเล่นสายนี้ก็คือเขาหวังว่าจะสามารถแทงไปด้วย แล้วก็ทำ damage ไปด้วยได้ใช่ไหมครับ แต่เอาจริงๆแล้วอะผมจะบอกให้ว่าสายเนี่ยถึงแม้มันจะใช้ค่า VIT ค่า DEF ในการคิด damage ของ skill Earth Dive เนี่ยด้วยความที่เราอยากให้ skill นี้แรงอะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องทำค่าเจาะเกราะใช่ไหมครับ ซึ่งการที่เราต้องมานั่งทำค่าเจาะเกราะอะไรแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ตัวเราไม่ถึกเท่าที่ควร มันก็จะกลายเป็นว่าตัวเราไม่ถึกด้วย แถมยังตีเบาอีกต่างหาก ผมก็เลยคิดว่าไม่ค่อยคุ้มค่าที่จะเล่นสายนี้สักเท่าไหร่ ไม่ค่อยน่าลงทุนสักเท่าไหร่นะครับณตอนนี้ แล้วก็สายนี้ที่ผมเห็นคนเขาเล่นกันแล้วเขาแบบตีแรงๆเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นตัวหอกอันนี้ใช่ไหมครับ เป็นอัพดาวแล้วก็ตีบวกสิบขึ้นไป ซึ่งผมส่วนตัวนะผมมองว่ามันถ้าเราจะทำบวกสิบทำดาวเนี่ยมันค่อนข้างแพง อันเนี้ยถ้าผมถ้าผมจะไม่ผิดนะเห็น เจ็ดสิบแปดสิบ เอ็ม อยู่ ซึ่งถ้าเราเอา เจ็ดสิบแปดสิบ เอ็ม เนี่ย เอาไปลงทุนกับสาย overband หรือว่าไม่ก็เป็นอาชีพอื่นไปเลยเนี่ยมันจะคุ้มค่ากว่า แล้วก็สามารถเล่นไปได้ยาวๆมากกว่านะครับ สุดท้ายนะครับสายแลกเลือด สายแลกเลือดก็จะเป็น skill นี้นะครับ สามารถเปลี่ยนเอ่อตัว Max เอช พี ของเราเนี่ยให้เป็น damage ได้นะครับ เวลาเราโจมตีไปเนี่ย มันก็จะใช้ตัว Max เอช พี ของเรา ก็คือเวลาเราตีปุ๊บเลือดเราจะลด แล้วก็จะเป็น damage ที่แรงขึ้น เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะตีตีปุ๊บเลือดเราก็จะลดลดแบบนี้เห็นไหมครับ ซึ่งตัว skill แลกเลือดเนี่ย มัน damage หลักของมันเนี่ย มันจะคิดจากค่า Max เอช พี ของเรา ก็คือยิ่งเราเลือดเยอะเนี่ย damage เราก็จะยิ่งแรงนะครับ แล้วก็ตัว skill เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อทำค่าเจาะเกราะเลย ไม่จำเป็นที่ต้องทำเลย เพราะว่ามันเหมือนแบบ ทะลุเกราะอยู่แล้ว อ่า อะไรประมาณนี้ครับ ถ้าถามผมว่าสายเนี่ยควรจะเล่นเป็นหลักไหม น่าเล่นไหม ส่วนตัวแล้วผมมองว่าไม่ค่อยน่าเล่นนะครับ หลายๆคนบอกว่า เฮ้ย มันเอาไป พี วี พี ดีนะ ตีคนตายนะ เอ่อ ค่าเจาะเกราะก็ไม่ต้องทำ แถมยังไม่มิดอีก แต่ผมจะบอกไว้ว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นครับ หนึ่งเลยคือในช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะดูแรง แต่พอช่วงหลังๆแล้ว มันถือว่าเบามากครับ เพราะว่าตัว damage หลักเนี่ยมันมาจากตัว Max เอช พี ใช่ไหมล่ะครับ อ่ะเนี่ยมาจาก Max เอช พี ล้วนๆเลย ส่วนการทำค่าตีธาตุเผ่าขนาด ความแรงในการโจมตี auto ความแรงนู่นนี่นั่นน่ะ มีผลต่อ skill เนี่ยน้อยมากนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ มีแต่ว่าน้อยมากๆ แล้วการที่มันสามารถดัน damage ได้ค่าเดียวก็คือค่า Max เอช พี เนี่ย มันเป็นอะไรที่เออสามารถเหมือนถึงจุดอิ่มตัวมันได้ง่าย พอไปถึงจุดหนึ่งปุ๊บอะ damage เนี่ยมันจะดันเริ่มไม่ขึ้นแล้ว มันจะดันยากมาก ซึ่งมันก็เลยทำให้เจ้าตัว skill นี้นะครับ skill แลกเลือดเนี่ย ตีได้แค่พวกที่ตัวบางๆ ตัวเลือดน้อยๆน้อยๆเท่านั้น ไม่สามารถไปตีตัวที่แบบว่าทำของมาพอสมควรเนี่ย จะใช้ skill นี้ตีตายค่อนข้างยากแล้ว บางคนนะครับอาจจะเคยเห็นคนที่เขาเล่นสายแลกเลือด และเขาแบบโหตีแรงมากเลย อันนั้นน่ะเขาค่อนข้างจะเป็นสุลต่านเลยนะครับ ก็คือเขาเติมเงินไปเยอะมากเพื่อที่จะทำให้ skill แลกเลือดของเขาเนี่ยค่อนข้างแรง แต่เอาจริงๆนะผมคิดว่าถ้าเขาเอาเงินที่มาเล่นอาชีพเนี่ยไปเล่นอาชีพอื่นที่เป็นแบบว่าสาย ดี พี เอส จ๋าๆเลย หรือว่าแม้กระทั่งถ้าจะเอาไปเล่นสาย Overband เนี่ยผมคิดว่าสามารถแรงได้มากกว่าสายแลกเลือดนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นสายนี้ก็คือหลายๆคนนะอยากเล่นสายนี้เพราะว่าอ่าหนึ่งก็คือสามารถฆ่าคนได้ด้วยสองก็คือมันเลือดเยอะใช่ไหมล่ะครับ ก็คือตายยาก แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่ทุกคนคิดนะครับ เพราะว่าเวลาเราแลกเลือดเนี่ยมันใช้เลือด เนี่ยมันใช้เลือดตัวเองในการตีเนี่ยค่อนข้างเยอะ มันทำให้เราอ่ะตายค่อนข้างไวเลยนะครับ ก็กลายเป็นว่า ยืนให้เพื่อนก็ไม่ได้ ถึกก็ไม่ถึก แล้วก็ตีแรงไหมก็ถือว่ากลางๆนะครับ ก็เลยเป็นสายที่ อืม ไม่ค่อยสุดสักทางสักเท่าไหร่ในความคิดส่วนตัวผมนะครับ แต่ว่าสายนี้นะครับ ถ้าสมมุติคุณไม่ได้เล่นเป็นสายหลักก็คือแบบว่าเล่นเน้นเป็นสาย Devo อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ คือเน้นเป็นทำของ Max เอช พี อยู่แล้ว เน้นเป็นการ Devo ให้เพื่อน เสร็จปุ๊บเนี่ย อ่า อาจจะอัพแลกเลือดไว้บ้าง ไว้แบบถ้าสมมุติเพื่อนไม่ได้อยู่กับเราเลย แล้วสมมุติมีตัวแหลมๆมาโผล่มาตัวเดียวอย่างเช่น Assassin อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถกดแลกเลือดเนี่ย อาจจะตีสวนไปได้ อาจจะ work แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเป็นสายหลักแบบแลกเลือด pure ๆสักเท่าไหร่ อาจจะมีติดไว้บ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้บ่อย ไว้ใช้แบบยามจำเป็นที่เราจำเป็นที่จะต้องตีศัตรูจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่ามันก็พอเล่นได้นะครับ ไม่น่าเกลียด โอเค สองสายที่ผมพูดไปนะครับ ก็คือสาย Earth Drive กับสายแลกเลือด สองสายเนี่ยถ้าส่วนตัวผมนะไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่ จริงอยู่ที่ว่าณช่วงแรกๆอ่ะมันอาจจะดูตีค่อนข้างแรง แต่พอ late game เนี่ยมันจะค่อนข้าง drop drop ลง drop ลง ซึ่งถ้าอยากจะเล่นเป็นพาลาดิน แต่ว่าเป็นสายทำ damage จริงๆเนี่ย ผมก็จะแนะนำให้ไปเล่นสาย Overbrand นะครับ จริงอยู่ที่ว่าสาย Overbrand เนี่ย เอ่อ มันใช้งบค่อนข้างเยอะเลย ส่วนสาย Earth Drive กับสายแลกเลือดอาจจะไม่ได้ใช้งบเยอะขนาดนั้น แล้วมันตีแรงกว่าสาย เอ่อ Overbrand ในช่วงแรก แต่ผมก็เชื่อครับว่าเพื่อนๆที่เล่นเกมเนี่ยไม่ได้กะจะเล่นแค่แบบ เออ สองสาม เดือนเลิกอยู่แล้ว เราสามารถจะค่อยๆสะสมทรัพยากรสะสมเงิน ค่อยๆทำสาย Overbrand ไป มันก็สามารถเก่งได้นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆรีบจริงๆ อยากจะล่าบอส อยากจะนู่นนี่นั่นเนี่ย แล้วแบบอยากจะรีบเก่งเลย เก่งต้นเกมเลย ผมก็จะแนะนำให้สวิตช์ไปเล่นสายอื่นก่อนนะครับ เออ สวิตช์ไปเล่นอาชีพอื่นก่อน แล้วค่อยกลับมาเล่นพาลาดินก็อาจจะยังทันนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวสองสายเนี่ย ผมก็ยังพูดไม่ได้เต็มปากเลยนะครับว่า เออ ห้ามเล่นห้ามทำ เพราะว่าเจ้า Master Skill แถวที่สามเนี่ย เรายังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรใช่ไหมล่ะครับ ถ้าสมมุติมันเกิดมาเป็นแบบ เออ Master Skill เกี่ยวกับแลกเลือดอย่างเงี้ย คนที่เล่นแลกเลือดอยู่แล้วเฮเลยนะครับ เพราะว่ามันก็จะเก่งแน่นอนประมาณนี้ครับ ก็ทั้งหมดที่ผมพูดไปก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าเกิดพูดอะไรไปไม่ถูกใจใครหรือว่ากระทบต่อคนที่เขาเล่นสายนั้นๆอยู่แล้วเนี่ย ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ